สวัสดีค่ะ คณะอาจารย์และท่านผู้มีเกียรติที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ ดิฉันนางสาว Prapatsorn Chcchyrd ค่ะ ชื่อเล่นชื่อพลอยอายุ สิบแปด ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนเทศบาล หก วัดตันตยาภิรมย์อำเภอเมืองจังหวัดตรัง เกรดเฉลี่ยสะสม ห้า ภาคเรียนของดิฉันคือ สามจุดสามสี่ งานอดิเรกของดิฉันชอบดูหนังฟังเพลง กิจกรรมยามว่างของดิฉันคือชอบทำขนมไทยค่ะ เหตุผลที่ดิฉันเลือกจะเป็นครูนะคะ เนื่องจากดิฉันมีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กว่า อยากที่จะประกอบอาชีพข้าราชการครูค่ะ ซึ่งเป็นอาชีพที่ดิฉันเชื่อมั่นว่าเป็นอาชีพที่มั่นคง และทางบ้านก็ support ให้ดิฉันที่จะประกอบอาชีพเป็นครูนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ทำไมดิฉันถึงเลือกเรียนคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์หรือมวร นั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่สวยและมีพื้นที่ทั้งหมดทั้ง เก้าพัน ไร่ เป็นหาเป็นมหาวิทยาลัยที่สวยงามธรรมชาติ และก็มีหลายสาขาหลายคณะหลักสูตรที่ทันสมัย และก็มีคณะที่ฉันชื่นชอบก็คือคณะครุศาสตร์สาขาสังคมบัณฑิต ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในดวงใจของดิฉันด้วยค่ะ ดิฉันเลือกเรียนคณะครุศาสตร์ สาขาสังคมศึกษา เพราะว่าวิชาสังคมเป็นวิชาที่ฉันชื่นชอบ และมีทั้งหมดทั้งห้าสาระ เป็นวิชาที่ท้าทายกับตัวดิฉันมากและดิฉันก็อยากที่จะเรียนที่นี่เพื่อจะพัฒนาตนเอง และก็ที่นี่ก็ยังโดดเด่นในเรื่องของแพทยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ที่มีหลักสูตรที่ทันสมัย และก้าวหน้าสู่อันดับโลกได้ค่ะ และก็มหาวิทยาลัยที่นี่ก็สามารถที่จะพัฒนานิสิตทุกๆคนให้มีประสิทธิภาพในอนาคตมากขึ้น และดิฉันหวังว่าทางคณะที่จะพิจารณาตัวดิฉันในการที่จะศึกษาต่อในครุศาสตร์ และก็พัฒนาให้ดิฉันมีความกล้าแสดงออก มีความเป็นผู้นำในอนาคตมากยิ่งขึ้น หวังว่าทางอาจารย์และมหาวิทยาลัย จะรับดิฉันเข้าศึกษาต่อณที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ